โอเคเอาพร้อมคุยทั้งคู่ไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับพี่
วันไหนมารายงานได้เห็นว่ามีคนเปิดไมค์ auto ด้วยเหรอ ไหนมาดิ
แล้วพี่
เห็นว่ามีเปิดไมค์ auto กับบัฟไม่หยุดเหรอถ้าหน่วยงานเข้าอ่ะ หรือไงมีไหม
เปิดไมค์ auto มีครับ
ถ้าไมค์ auto มีครับพี่อ้วน
อ่าฮะ
ไมค์ auto มีครับแต่ว่าหน่วยงานเข้าแล้วก็หยุดกันครับ
งานเข้าแล้วหยุด
ใช่ครับ
ไม่หยุดนะพี่ตั้ม
เรามาแจ้งว่า
มันน่าจะเป็นไฟนะครับพี่ว่ามันจะมีไฟหนึ่งที่เสียงมันดับไปครับ ที่ดับทั้งประเทศอะครับพี่ พอเสียงมาผมก็บอกให้น้องหยุดก็หยุดเลย
โอเค โอเคเอาเรื่องไมค์ auto ก่อนเอาเรื่องไมค์ auto คนไหนเปิด
อ่ะนี่ครับหัวดำ
เปิดทำไม
ผมเล่นไม่ถนัดเวลากด มันคีย์บอร์ดมัน ยาว
เคยอ่านกฎเล่นเคยอ่านกฎการเล่นไหม อ่านกฎประเทศไหม
ดูแต่อย่าสั่ง ครับ
รู้ไหมเนี่ยว่าข้อหาพอๆกับใช้บั๊กนะที่มึงทำอยู่เนี่ย
กลัวอะไรผมจะกลัวทำไม
เขาจะมี
เขาคุยกันอยู่
เปิดไมค์พูดเหรอ
มึงอย่างโง่ดิมึงจะพูดไปให้กูโดนด่าเหรอไอ้ควาย
แต่ได้ยินว่าเปิดไมค์ auto ไง มันมีคนแจ้งมา
มึงจะรีบไปไหน
เปิดตอนไฟครับ
เวลาเล่นเนี่ยอย่างเวลาเล่น story อย่างโง่ดิ
แจ้งไม่เคยทำสภาแจ้งกับผมมาว่าตอนตายก็ยังมีเสียงหลุดออกมา ทั้งที่ว่าเราก็ไม่ได้ขอเปิดไมค์ไงนึกภาพออกไหม
จะรีบไปไหน
มันก็ไม่ต่างจากการใช้บั๊ก
มันไม่ได้โดนอะไรเยอะหรอก ไอ้เหี้ยไม่ใช่หน้าที่เรามึงล้อดิ
แย้งได้นะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้พี่อ้วนเขาฟังจากสภามามุมเองเป็นไงเองพูดได้เลย
ขอโทษด้วยครับแต่ตอนตายผมปิดนะครับผม stream อยู่ ปิด มีหลักฐานอยู่ครับ
โอเค โอเคเราว่างั้นในประเทศมีการฝั่งกากินันได้มีการเปิดไมค์ auto ด่าไหม แบบว่าตายแล้วเปิดไมค์ auto ด่าขึ้นมามีไหม
มีปะ
ไม่มีครับพี่ก็มีแค่เปิดมา auto ก็มี
เขาถามในประเทศ
เขาถามฝั่งนู้น
มีหลุดมาอยู่พี่มีหลุดมาอยู่พี่ตั้ม
น้องบอกว่ามีนิดๆหน่อยๆครับ แบบเหมือนจังหวะตายอะไรเงี้ย
ถ้ามีนิดหน่อยงั้นพี่ปล่อยผ่านนะ
ชัวร์ไหมยังไง โอเคครับปล่อยผ่านได้เลยครับ
ปล่อยผ่านนะโอเค ที่ต้องเรียกมาถามที่ต้องเรียกมาเตือนเนี่ยฝั่งกากินังเนี่ยเพราะว่าที่พี่ได้ยินมาคือค่อนข้างพี่ได้ยินมาว่าเหมือนเปิดไมค์ด่าแต่น่าจะไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่เปิดไมค์ด่าเหมือนไมค์ auto แล้วด่า
เขาไม่คุยครับอย่าไปมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเยอะอย่าร้องเยอะ
เราว่างี้ก็โอเคงั้นก็ปัดตกไปไม่มีอะไรครับ โอเค เรามีอะไรขอโทษขอโพยไหมทั้งสองฝั่ง
โอเคครับก็ฝั่งกากินังขอโทษไดมอนด์เฮดด้วยครับอันนี้ผมเป็นตัวแทนพูดแทนน้องๆแล้วกันแต่ว่าตั้มอันนี้อยากคุยอย่างหนึ่งฝั่งหมึกมีหลุดอะไรไหมที่แบบว่าคำที่มันไม่ควรพูดมีไหม
ไม่ชัวร์เลยครับเพราะว่าตอนตายทีไรโดนแย่งมาตลอดเลย
โอเคส่วนฝั่งหมึกอ่ะอันเนี้ยเราคุยกันจะได้เคลียร์เนาะเพราะว่าจบจะได้จบจริงๆคือฝั่งหมึกได้ยินว่ามีคนพูดว่ามีโสเภณี แล้วก็ไฟสุดท้ายเนี่ยตอนจบเลยที่อันนี้ผมขอพูดนะครับพี่อ้วนขอโทษนะครับ คือโฟนถามว่าพวกน็อตเชงมีคุยอะไรเปล่าแล้วสวนมาว่า อะไรนะโฟน
พ่อมึงอ่ะ
ใช่ ตอนที่จบไปแล้ว ใช่ครับ มีแค่นี้แค่อยากมาเคลียร์กันให้มันจบจะได้ทุกอย่างจะได้เคลียร์ โฟนมาพูดเหตุการณ์จริงๆเลยได้ไหมเพราะว่าพี่ไม่ได้ยินอ่ะ โฟนพูดเลยพูดให้พี่วันได้ยินด้วย ไม่เอาคำพูดเองนี่แหละง่ายๆเอาง่ายๆเราคุยกันดีๆอยู่แล้ว พูดเลย
ผมพูดอุ้ยโทษครับผมพูดว่า คล่องแล้วเปล่าหวยมาเช็ค แค่นี้ครับผมพูดแค่นี้
แล้วเขาสวนมาว่าไง
พ่อมึงอ่ะเฮีย ว่าผมก็อันนี้คุยมาเคลียร์
ใช่คุยมาเคลียร์ตั้มใช่คุยมาเคลียร์
คือมึงอยากให้ขอโทษกันหรือยังไงครับ
พี่มีคลิปตายมันยังตะโกนด่าอยู่เลย
แล้วแต่ตั้มที่ตั้มพิจารณาเลยว่าตั้มอยากให้เป็นแบบไหนแต่ว่าอันเนี้ยคุยมาเคลียร์ไม่ได้จะไปแจ้งใบหรือว่าไม่ได้จะอะไรเลยคือจะคุยให้จบตรงนี้เราได้ไม่ต้องมีแผลอะไรต่อเล่นจบก็คือจบ
ถ้าเกิดคุยให้มาเคลียร์ใครเป็นคนพูดอะคำเนี้ย ที่ไปด่าพ่อเขา ออกมาหน่อย
พี่
ใครนะ อยู่ตรงนี้ปะ
ด่าพ่อมันนะผมด่า
มานี่หน่อยก็ได้บุ๊ก มาหน่อย
อะไรนะพี่ตั้ม
มานี่หน่อยมาคุยขอโทษอ่ะมันจะได้ไม่ต้องโดนมีใครโดนแจ้งไง มันเดี๋ยวเรียกให้อยู่มึง
พี่ตั้ม
พูดเลย
ตั้มไอ้นี่เอฟเฟกมันมีคนส่งคลิปมาให้ผมมันเปิดไมค์ด่านะแล้วมันพูดว่าอะไรวะ มันแล้วมันก็พูดว่าอะไรวะอะไรกูตายกูก็เปิดไมค์พูดได้
เอางี้อยากเคลียร์ง่ายๆไหมมึงดูของเราดิไม่ต่างกันเลยที่กูจะบอกงี้นะกูไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าพวกมึงอะทำให้มึง คนในแก๊งกูเองเนี่ยแหละทำให้กูบีบให้กูพูดอะไรไม่ได้กูรู้หมด กูพูดเยอะไม่ได้ก็เพราะว่าพวกมึงคนเพราะว่าคนในแก๊ง
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้
เลย
เหมือนตั้มได้ยินว่าตั้มเดี๋ยวจะให้มาคุยกับโฟนใช่ไหมครับคนนั้น
ใช่
งั้นเดี๋ยวไม่รบกวนเวลาพี่อ้วนก็ได้ครับพี่อ้วนมีเรื่องไหนพูดไหม
ใจเย็นๆ
อ๋อโอเค โอเคครับ
เรื่องมันไม่จบง่ายขนาดนั้น
โอเคครับโอเคโอเค
หลุดแล้ว
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วพ่อหนุ่ม
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
นะ
ให้กำลังใจ
ไม่แจ้งใบก็ไม่ได้แปลว่าไม่โดนปรับนะจ๊ะ
คนดู
ก็ต้องเคลียร์ให้จบตรงนี้
เดี๋ยวผมคุยกันนอกรอบก็ได้ครับพี่วัน
ไปตามผิด
อะไรนะจิน
ไม่ได้คุณเมิร์กแม่
ไอจินพูดอะไรนะ
ผมไม่อยากให้มีปรับมี
บอกว่าใกล้ถึงแล้วครับ
โอเค
ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยว
มันไม่ได้
เสร็จที่เหลือทำไมมันออกวอกันไวจังวะ
ก็หลุดด่า
เดี๋ยวไปคุยที่แลนด์กับกูหน่อยนะเว้ยทุกคนเลยนะกูขอทุกคนนะ
เรารีบไปไหนเรารีบไปกินเหล้าหรืออะไร
ถูกครับพี่ถูกครับ
ส่งน้องๆไว้เราไม่โดนปรับหรอกน้องๆเราโดนปรับ
แต่ผมรอจ่ายไงพี่
มีค่อนข้างหลายคำที่มีหลุดๆมาบ้างไหนตกลงมีด่าคำไหนกันบ้างครับลองว่ามาเลยจะได้ปรับทีละคำไปเลยฝั่งละกี่คำ
หมึกนี่ที่
หรือเอางี้ไหมหรือเอางี้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถามเบื้องบนให้อีกที
เรื่องอะไรนะ โกอยู่
โอเคถือว่าเบื้องบนเป็นใจให้พวกมึงมากนะ
โอเคครับแค่
ไม่
ขอโทษ
เรารีบส่งมาฝั่งละคนครับรับบินไปคนละล้านฝั่งละล้านนะครับกี่คำไม่รู้สภาพิกกี้ปรับไปฝั่งละล้านไอ้แจ๊ะใครเนี่ยโมจิกับ
ครับผม
โมจิพิกกี้ปรับไปฝั่งละคนอุ้มไปเลย
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
อุ้มนะคะ
เดี๋ยวปรับก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ
ชอบเลยท่าเนี่ยไอ้หมึกอ่ะ
กลัวครับท่านี้เมียโดนปรับเป็นอะไรอุ้มอย่างเงี้ย
ท่านี้ล่าสุดกูจำได้
คนยืนข้างๆเราโดนบินไปด้วยนะ
มีแต่
โดนนะโฟนกูไม่จ่ายบอกก่อนถ้ามึงโดนไปด้วยอ่ะเรียบร้อยครับ1 ล้านอิ่มครับ
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราเคลียร์เรื่องอย่างอื่นก่อนเรื่องเดิมพันครับเดิมพันจ่ายกันได้เลยไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
กดมาจ่ายเลย
โอเค
เดี๋ยวรบกวน
257
ทางกากินังเราอย่าเพิ่งต่อยกันนะโอเคทั้งคู่รับโปรเทคไหมครับ
รับครับไอ้นางรับครับ
รับทั้งคู่นะโอเค
รถอยู่
งั้นก็แยกย้ายพักผ่อนได้เลยครับหวังว่าจะจบจริงๆนะให้มันจบจริงๆนะครับ
ครับพี่อ้วนขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่อ้วนครับแต่ไม่เทขอบคุณครับขอโทษด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอแลนด์นะ
ก็นั่นแหละครับได้แม็ก5 ล้านอยู่ที่เราไก่
ขอครบๆนะขอไวๆนะใครอย่าช้านะ